สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมยังอยู่ที่เมืองปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยผมขับมอเตอร์ไซค์ที่เช่ามานะครับ ซึ่งออกจากตัวเมืองปายราวๆสี่โมง ขับออกจากเมืองปายเส้นทางที่จะลงไปเชียงใหม่ ราวๆสัก ยี่สิบ นาที ผมก็มาถึงสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่ที่มีผู้มาเยี่ยมเยือนอยู่อย่างเสมอครับ
ตอนนี้เราก็อยู่สะพานประวัติศาสตร์นะครับของเมืองปายนะครับ เดิมสะพานเหล็กแห่งนี้นะครับ ก็เป็นสะพานที่ส่วนหนึ่งของสะพานนวรัตน์นะครับซึ่งเป็นสะพานเหล็กอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่เดิมเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยมีการสร้างสะพานไม้ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ โดยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็ผ่านจากเมืองเชียงใหม่นะครับ มาสู่เข้าแม่ฮ่องสอนเพื่อจะไปพม่านะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการรื้อสะพานไม้ขึ้นนะครับทำให้ชาวบ้านเองเนี่ยก็เดินทางส่วนนี้ลำบากก็ต้องใช้ทางตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยมีการร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในการสร้างสะพานไม้อีกครั้งแล้วเกิดอุทกภัยใหญ่นะครับ ซึ่งก็ทำให้สะพานไม้ก็พังอีก ทีนี้ก็เลยมีการร้องขอให้ให้นำสะพานเหล็กนวัดนวรัตน์นะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยซึ่งตอนนั้นไม่ได้ใช้เนี่ยให้มาตั้งที่นี่นะครับ เพื่อใช้สัญจรไปมานะครับ ส่วนตอนหลังก็มีการสร้างสะพานปูนแห่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็ถือว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับ และตัวสะพานเองก็เป็นสะพานโบราณนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ นี่ลองดูโครงสร้างครับ
สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองปายเลยครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำปายนะครับ สังเกตไหมครับว่าแม่น้ำปายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน น้ำก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ วิธีสังเกตแบบคนโบราณที่เคยฟังมาคือว่าเมื่อเมื่อน้ำอะไรลำธารหรือแม่น้ำนะครับ ขุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใสเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีฝนตกอยู่ข้างบนต้นน้ำหรือว่ามันมีกระแสน้ำแรงขึ้นนะครับ ก็เลยมีการพัด พัดพาตะกอนพัดพาฝุ่นที่อยู่ในแม่น้ำด้วยนะครับ เห็นเห็นว่ามีแก่งนะครับ แก่งมี เนี่ยกระแสน้ำค่อนข้างเอ่อแรงนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงที่น้ำไม่แรงมากอ่ะก็จะมีเกี่ยวเอ่อเป็นแพนะครับ เป็น แพล่องนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ แต่ธรรมชาติก็งดงามนะครับ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ เขียวขจี แต่อากาศช่วงบ่ายช่วงนี้ก็จะอุ่นๆร้อนๆนิดหนึ่ง นะครับ แต่ก็จะได้ feeling อีก feeling หนึ่งนะครับ จากการสอบถามพูดคุยนะครับ จากคุณป้าแม่ค้าที่อยู่ริมสะพานนะครับ ที่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยแกก็บอกว่าเอ่อพอตั้งแต่มีโควิดระบาดมานะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่มาเลยหายไปเลยนะครับ รายได้ต่างๆก็หายไป ร้านรวงต่างๆก็ปิดทยอยปิดกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะบริเวณนี้นะครับ เอ่อบริเวณอื่นด้วยรวมไปถึงที่พักในปายหลายๆแห่งก็มีการเลิกกิจการนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะรองรับค่าเช่าหรือว่ารายจ่ายต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลำบากและน่าเห็นใจนะครับ เห็นไหมว่าตอนที่ผมมาตอนแรกเนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผม คนเดียวเท่านั้นนะที่เป็นนักท่องเที่ยวตรงนี้นะ นักเดินทางมานะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะเปล่าเปลี่ยวนะครับ แล้วก็ให้อารมณ์ที่เดิมที่เคยมาหลาย ๆ ครั้งก็ครึกครื้นนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะ เงียบ นะครับ เงียบเหงานิดหนึ่งนะครับ ก็มันก็คือความไม่แน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดกันได้นะครับ ทุกอย่างมันเกิดมันได้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆก็เกิดกันได้นะครับ ก็ นะฮะบรรยากาศโดยรวม อยากให้พวกเราดูกันนะครับ ค่อนข้างเงียบเหงานะ แต่มันก็สงบดีนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับลงไปยังกองแลนหรือ Pai canyon
ตอนนี้เราก็มาถึง กองแลนนะครับ หรือว่า Pai Canyon นะครับ ก็ ธรรมดาก็จะเป็นที่ที่มีผู้คนมาเที่ยวเยอะ แต่ช่วงนี้นะครับก็ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ด้วยเป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาด้วยก็ กลายเป็นว่า ไม่มีผู้คนเลยนะครับ ก็กลายเป็นภูเขาเป็นป่า ต้องเดินไกลนิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า มีคนมาเที่ยวในตอนนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเดินอยู่คนเดียวนะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปครับ
พอมาถึงด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเล็กๆเดินไป โดยที่ข้างๆเนี่ยเป็นหน้าผาลึกลงไปครับ
ลักษณะของ Pai Canyon นะครับ ก็ คล้ายๆแกรนด์แคนยอนนะครับ แต่ว่าขนาดเล็กนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรารู้จักกันชื่อว่ากองแลนนะครับ ก็ ก็เห็นไหมครับว่าสองข้างผมยืนเนี่ยเป็นลักษณะของพื้นดินที่ยุบตัวลงไปจากภูเขานะครับแล้วก็จะกลายเป็นเอ่อเหมือนแบบเส้นทางนะครับ เหมือนเป็นแบบแหว่งๆลงไปนะครับ ก็ลึกลงไปหลายเมตรอยู่นะครับ ถ้าตกไปคงอันตรายนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับของของเมืองปายนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะเองก็ทำให้ การท่องเที่ยวเนี่ยหยุดชะงักลงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะครับ ที่แบบคนจะชอบมากัน ก็ทำให้ที่นี่เงียบเหงาลงนะครับ เอ่อเท่าที่ผมเห็นผมก็เห็นแค่นักท่องเที่ยว สองสาม คนเท่านั้นที่มานะครับ นี่นะครับพื้นที่ก็จะ เราจะเห็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ของตัวเมืองปายที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ก็มีความเขียวขจีนะครับ เพราะว่าด้วยเป็นฤดูฝนนะครับ ต้นไม้ ตรงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวสองคนนะครับ ที่แบบเป็นคู่รักกันนะครับเขาเดินเดินมากันนะครับ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่จะเป็นจุดที่พักนะครับ แล้วก็ ส่วนนู้นก็จะเป็นทางที่จะ ไปเมืองปายนะครับ ก็จะมี เริ่มมีหมอกไกลๆเริ่มมีหมอกที่เกิดจากฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะฮะลองดูครับ
หลังจากที่เดินอยู่ในบริเวณกองแลนสักพักใหญ่ๆนะครับ ผมก็วาดภาพสีน้ำลงบนสมุดสเก็ต โดยบันทึกเอาไว้เป็นรูปทิวทัศน์ที่มีป่าไม้มองจากฝั่งบนกองแลน ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็เป็นเวลาบ่ายๆจนเกือบที่จะเย็นแล้วนะครับ ผมเนี่ยจึงต้องคิดเลยว่าต้องออกจากกองแลนเพื่อกลับไปยังที่พักครับ เพราะว่าก่อนที่ตะวันจะตกดินเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมืดเสียก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ